น้ำเยอะมากกว่าทุกปีที่เคยท่วม เพราะว่าเราดูจากตลาดซับตาลีเนี่ยไม่เคยท่วมเท่าเอว น้ำเยอะแต่เราเสียหายน้อย น้ำท่วมไม่มากอย่างที่คิดเราได้วางแผนล่วงหน้าไว้ 2 ปี เรื่องการทำกำแพงกันน้ำซึ่งเราใช้ระบบของเหมือนเมืองเวนิสนะครับพื้นตลาดเราเนี่ยอยู่ต่ำกว่าระดับคลองเนี่ย1.50 เมตรเราก็ทำกำแพงขึ้นมา2เมตร50เวลาน้ำในคลองสูงขึ้นเนี่ยบริเวณรอบตลาดเนี่ยน้ำมันก็จะยกตัวสูงขึ้นมา มันก็จะมาไหลอย่างเร็วหน้าประตูด่านตรงท่อบล็อกบริเวณภายในตลาดเนี่ยน้ำมันก็จะไม่เท่ากับน้ำที่ยกตัวในท้องคลอง ถ้าเราไม่ทำกำแพงกันน้ำเนี่ยน้ำมันก็จะเข้าตลาดก็ประมาณแค่คอเลยนะครับปีนี้ก็น้ำก็เข้าตลาดบางส่วนแค่เอวเป็นแอ่งเท่านั้นเอง นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเสียหาย เราได้ทำเรื่องของประตูระบายน้ำเนี่ยบนพื้นของลานขนถ่ายสินค้าเนี่ยไว้หลายประตู น้ำเนี่ยที่ทะลักเข้ามาทางหน้าด่านเนี่ยก็จะมีประตูออกเนี่ยหลายประตู ก็จะทำให้น้ำเนี่ยไม่เอ่อท่วมขัง